โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับท่านพระมหาจักรี
ชมบรรยากาศกันครับ
นะครับปัญญาวชิโรเจ้าคณะ นะ
พี่น้องญาติมาเยอะเลยนะครับ
อำเภอไพรบึง ได้ความเมตตาตั้งแต่เมื่อวานและวันนี้ด้วยขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับ
นักเรียนผู้ปกครองคุณครูก็มาเยอะครับผม
ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่กำไรชีวิตนะครับหลังจากรับบิณฑบาตเสร็จแล้วก็ขึ้นรับ
ชมบรรยากาศกันครับ
ภัตตาหารเพลนะครับฉันภัตตาหารเพล ส่วนพ่อญาติแม่โยมก็ เดินทางไปด้วยความมีทรัพย์เดินทางกลับด้วยความมีโชคให้สุขกายสบายใจหลับก็ขอให้ได้เงินพันฝันขอได้เงินหมื่นตื่นมาก็เงินล้านเนาะ มีการมีงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองการค้าให้ได้กำไรสุขภาพพลานามัยแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร ไปทางน้ำให้มีคนส่งเรือไปทางเหนือให้มีคนส่ง ข้าว อยากได้เงินให้เงินไหลนองอยากได้ทองให้ ทองไหลมา สุขภาพพลานามัยแข็งแรงทุกท่านทุกคนเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ท่านนายอำเภอของเรามาทุกวันเลยนะครับ มาวัดจันทดานเหมือนกับไปบ้าน <laughs> ท่านฉลาดชื่นชมนะครับ นายอำเภอไพรบึงของเราเนี่ยเข้ามาวัดจังกระดานเนี่ยเหมือนไอ้บ้านของตัวเองนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับที่สรรสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้เกิดและนำพาชุมชนพลังบวรวัด
อนุโมทนาสาธุร่วมกันครับ
ก็คือพระคุณเจ้านะครับ นะวัดก็คือพระคุณเจ้าบ้านก็คือศรัทธาสาธุชนญาติโยมนะครับราชการก็คือหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับนะเทศบาล นะ ตำบลไพรบึงนะครับผู้ใหญ่บ้านนี่ถือว่าเป็นส่วนงานราชการ
ขอโทษขออภัยนะครับวันนี้ลืมขากล้อง
ก็ถือว่าพลังบวร
เลยสั่นนิดนึง
โดยเฉพาะนะองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยประธานสภาของเรา
ภาพไม่นิ่งเท่าไหร่ อนุโมทนาสาธุร่วมกันครับ
มาเอง <laughs> ประธานสภาของเรามาเองนะครับขอบพระคุณมากมากท่านประธาน ท่านนายกไปไหนเนาะวันนี้ อยู่ที่จังหวัดนะครับขอบพระคุณมากมากนะครับขอบคุณมากมากที่มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นบุญใหญ่กำไรชีวิตนะครับเสกกายของเราให้ศักดิ์สิทธิ์เสกจิตของเราให้เป็นมงคลเสกกุศลให้อยู่กับครอบครัวของเราท่านรองนายกก็มานะครับ <laughs> ท่านรองนายก วงนภัสบอก วงนภัสเนาะสุภาพเนาะนะครับท่านรองนายกของเรามาทุกครั้งมาทุกทีที่มีงานในวัดนะครับขอบพระคุณมากมากขอบพระคุณท่านดร
โครงการ อบรม พระนิสิตนะครับ โครงการจิตอาสาของพระนิสิต
เด้อ ท่านดรวิรดานินศักดิ์นะครับ
มจรศรีสะเกษครับผม
สส
วันนี้เป็นวันปิดโครงการครับ
ศรีสะเกษเขต 7 ของเราก็มาร่วมใส่บาตรด้วยวันนี้ขอบคุณขอบคุณและขอบคุณนะครับ
พระคุณเจ้าก็มาพักที่นี่2 คืน เยอะมากเลยครับ ทักทายครับผม คุณฐานุ
10 ถึง
พัฒน์
20 ธันวาเด้อ ไปร่วมใส่บาตรที่ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์ศรีสะเกษได้ปฏิบัติธรรม 10 วันนะครับ วันที่ 10 ถึงวันที่ 20 ธันวาคม
ขอบคุณที่รับชมครับ
ฝากพี่น้อง
สาธุร่วมกันครับ
ฝากท่าน สส ฝากท่าน สจ ท่านประธานสภาเนาะ ฝากท่านนายก
สวัสดีครับอาจารย์
ท่านผู้ใหญ่
ครับ สวัสดีครับ
พี่น้อง
เคยเห็นเจ้าอยู่ประจำเลย
ครับ ตะกี้ครับ ให้พวกอาจารย์
พระ
วัดบ้านเขินไปเรียนด้วยครับ
เออ ซุมื้อดิ
ซุมื้อกับพาอาจารย์วิสุทธิ์ไปเรียนด้วยกัน
โอ้ ยังไปอยู่เลยเนาะ เรียนอยู่ปีใดแน่แล้วล่ะฮะ
ของวิทยาลัยสงฆ์
เดี๋ยวนี้มีแต่ปีหนึ่งครับ
โอ้ มีแต่ปีหนึ่ง
พวกที่เรียนรุ่นก่อนก็จบไปเบิดแล้ว รุ่นพวกอาจารย์ไล่
เป็นไหนหลวงพ่อ เจ้าคณะอำเภอใหม่เฮาเป็นจั่งใด
โอ้ ก็งานหลาย
เอาอยู่บ่ตอนนี้
อยู่ครับ
ธันวาคม พุทธศักราช 2568 เริ่มเวลา
งานหลายแฮง
10 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ใส่บาตรก็ขอฝากไว้ให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ไปร่วมบุญร่วมกุศลร่วมกันนะครับ
สาธุครับ
ที่ได้มา
คุณวินัย บุตรแสน
กับตนเองนะครับ วันนี้เรามอบทุนการศึกษาให้กับพระนิสิต 50 รูป มอบทุนการศึกษาให้กับลูกๆ นักเรียน 108 รูปนะครับ 108 รูป รวมแล้วก็ 150 กว่ารูปคนนะครับ เรามอบทุนการศึกษาวันนี้นะครับ ส่วนปัจจัยนั้นนะครับ
สาธุครับ สาธุครับ
เป็นการเพื่อ
ขออภัยมือไม่นิ่งด้วยครับ วันนี้ลืมขากล้อง
เราก็จะมอบทุนการศึกษานะครับ ก็ส่วนแม่ขาวเด้อ ฉันเพลก่อนแม่ค่อยลาศีลเด้อ อย่าเพิ่งรีบเด้อ ฉันเพลก่อนนะครับ บิณฑบาตเสร็จแล้วก็ขึ้นฉันภัตตาหารเพลนะครับ ที่ศาลานะครับ ท่านอาจารย์สนธยา
ญาติธรรมเรามาเยอะเลยครับวันนี้
อาจารย์สนธยา ไปไหนเนาะ ท่านอาจารย์สนธยาไปไหนเนาะ ใส่บาตร รับบาตรนะอาจารย์สนธยารับบาตรนะครับส่วนท่านใดที่ ไม่ได้ประกาศประชาสัมพันธ์ในส่วนของการร่วมบริจาคต้องกราบขออภัยนะครับเพราะเรามีเวลาน้อยนะครับเลยไม่มีโอกาสได้ประกาศแต่ว่าบุญที่เราทำความดีที่เราสร้างปัจจัยที่เราน้อมถวายแด่คณะกรรมการกองอำนวยการนะครับนิสิตวิทยาลัยสงฆ์ศรีสะเกษ
ถ่ายรูปไว้ก่อนนะ
แล้วก็คณะสงฆ์วัดจังกระดาน ก็จะ นำไปสมทบ ในการศึกษา ของ พระภิกษุสามเณรแล้วก็มอบเป็นการศึกษาให้กับลูกนักเรียนเนาะ ส่วนข้าวสารอาหารแห้งนะครับส่วนข้าวสารอาหารแห้งนี่ก็ จะบริหารจัดการมอบให้กับ ชุมชน โรงเรียนศูนย์เด็กเล็กเนาะ ได้ไป รับประทานกันแต่ว่าเราถวายพระสงฆ์ก่อน นะถวายพระสงฆ์ก่อนเป็นของพระสงฆ์แล้วพระสงฆ์ก็จะไปมอบต่อ นะครับมอบต่อให้กับั
อนุโมทนาสาธุคร บ
หน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับ เราก็จะได้บุญสองต่อเลยทีเดียวบุญหนึ่งคืออุปถัมภ์พระสงฆ์บุญที่สองก็ได้ร่วมกันสร้างบารมีด้วยการให้เขาเรียกว่าบุญมีเพราะการให้บุญได้เพราะการรักษาบุญจะเกิดก็ด้วยการภาวนาดังที่ท่านอาจารย์ เจ้าคุณพระเมธีวชิรบัณฑิตได้พูดไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับฉะนั้นแล้วเรารักษาศีล เราก็คือบุญที่เรารักษามันจะเกิดขึ้น
ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันครับสาธุครับ
นะบุญด้วยการให้ก็สู้กัน จากบริจาคทานข้าวสารอาหารแห้งจตุปัจจัยดอกไม้ธูปเทียนทอง จากสิ่งของต่างๆที่แหละเป็นวัตถุทาน